นี่นะครับ นี่ก็คือ lab Dip Switch นะครับผม ซึ่งโค้ดก็ดาวน์โหลดได้ที่อยู่ข้างล่างนะฮะ ก็นี่นะครับ เราเอาโค้ดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไปที่ Assemble นะฮะ เลือก main file โค้ดนี้ครับเซฟไว้ที่ A2-2222 นะครับ กด Open ครับ แล้วก็ทีนี้ก็ compile โค้ดเข้ามานะครับ ไปที่ Assemble นะครับ เราเลือก Assemble นี่นะครับ0โอเค นะครับผม มาที่โปรแกรม Procom Plus ครับทีนี้ เลือก Data ครับ Send File นะครับผม เรามาเลือก Directory ที่ไฟล์อยู่นะครับ Ready Macro
เพราะว่าต้องหาความดันย่อยก่อนแล้วก็ค่อยหาความดันรวม
นี่นะครับ เราเลือกค้างไว้ก่อนนะฮะ แล้วเรามาที่ Interface Board นะครับผม เราจะใช้จากโค้ดนะครับกำหนดใช้พอร์ต B กับพอร์ต C นะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับจะไปควบคุมมอเตอร์ กับ มอเตอร์กับ dip switch นะครับ ซึ่งพอร์ต B นะครับ พอร์ต B จะไปเข้าที่ DC มอเตอร์นะครับผม แล้วก็พอร์ต C นะครับ พอร์ต C เข้าไปที่ dip switch นะฮะ ตรงนี้นะครับ จะใช้พอร์ตเดียวกับคีย์บอร์ดนะ ซึ่ง dip switch อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วมาที่ single board นะฮะ single board ก็จะโหลดนะฮะ ใช้ L นี่นะครับไปที่ loading now แล้วก็ มาที่หน้าจอครับผม กดโอเคครับ เพื่อส่ง ข้อมูลเข้าไปใน single board นะครับผม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับ โปรแกรมนะครับจะเริ่มทำงานที่ address 2000 นะครับ ก็ใส่ G วรรคนะครับ 2000 นะครับผม ตอนนี้เราได้โปรแกรมเข้าไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็น dip switch นะครับ โยกหนึ่งนะครับ จะหมุนซ้าย นะครับผม แล้วก็โยกกลับจะติดค้าง โยกสามนะครับ โยกสามจะหยุดนะฮะ นี่คือหยุดแล้ว นะครับผม โยกสองจะหมุนขวาครับ โยกสามจะหยุดครับ นี่นะครับ ก็คือแลบก็จะเป็นโยกหนึ่งหมุนซ้าย โยกสอง หมุนขวา แล้วก็โยกสามหยุดนะครับผม ครับผม เป็นการจบ lab dip switch